สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หนึ่งสองห้าหนึ่ง นอกจากนั้นเซียนอมตะเสพลเก้าทันข้างกายสหายเจ้ายังเป็นคนของวังเซียนหยวนแห่งระหานยาระเบียนและจากข่าวที่พวกเราได้รับหลังเข้าสู่แดนลับต่างสวรรค์วังเซียนหยวนสมควรส่งเซียนอมตะสเพนเก้าทันเข้ามาในแดนลับต่างสวรรค์แห่งนี้สองคน ยิ่งไปกว่านั้นเซียนอมตะสเพนเก้าทันทั้งสองที่ว่ายังเป็นฝาแฝดกัน ถึงแม้แดนลับต่างสวรรค์จะกว้างใหญ่ไพศาลแต่ด้วยพลังฝึกปรือของพวกมันให้ห่างกันไกลเพียงใด พวกมันก็ยังสัมผัสได้ถึงอีกฝ่ายอยู่ดี หากพวกเราสองคนผนึกกำลังจริงอยู่ที่อาจฆ่ามันได้ แต่สมควรใช้เวลาไม่น้อยหากต้องล่าช้าจนพี่หรือน้องชายฝาแฝดที่เป็นเซียนอมตะสเพนเก้าทันอีกคนของวังเซียนหยวนมาถึงพวกเราไม่ใช่ทุ่มหินทับเท้าตัวเองหรือไร ผู้เฒ่าเทียนหมิงกล่าวว่าจะเอามายืดยาวหากแต่ระบุเหตุผลที่เลือกลงมือกับกลุ่มต้วนหลิงเทียนออกมาครบถ้วน ถึงแม้พวกเราจะไม่มั่นใจว่าคู่แฝดของมันจะมาทันหรือไม่ แต่ไฉนพวกเราจำต้องเลือกหนทางเสี่ยงในเมื่ออีกทางยังมีเจ้า กล่าวถึงจุดนี้สองตาผู้เฒ่าเทียนหมิงที่มองจ้องต้วนหลิงเทียนก็ลุกวาวขึ้นมาด้วยความโลภ อ้อพวกเจ้าคิดว่าข้าเป็นพลับสุกนุ่มนิ่มงั้นสินะ สองตาต้วนหลิงเทียนหดหยีลงยังเผยประกายเยียบเย็นออกมาวาบหนึ่ง เจ้าจักคิดเช่นนั้นก็ได้ บรรพบุรุษชิงเย่กล่าวพร้อมรอยยิ้มที่ทำราวกับชัยชนะอยู่ในกำมือเรียบร้อยแล้ว สุดท้ายต้วนหลิงเทียนก็มิอาจรอดพ้นหายนะไปได้ ไม่ใช่แค่มันนะสิกระทั่งสหายของมันไม่วายได้ตกตายกันหมดสิ้น น่าเสียดายสตรีที่งดงามหมดจดทั้งสี่นั่นที่ต้องตกตายไปด้วยใจข้าที่รู้สึกร้าวรานราวกับจะแหลกลงตรงนี้ให้ได้ไฉนโฉมงามทั้งสี่ถึงได้อาภัพนัก เมื่อตระหนักได้ถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน หลายคนอดไม่ได้ที่จะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเสียดาย หากแต่ในขณะที่กล่าววาจากันสนุกปากสองตาของพวกมันแต่ละคนก็มองจ้องไปยังร่างต้วนหลิงเทียนชิงเย่และเทียนหมิงไม่วางตาราวกับกลัวจะพลาดฉากการลงมือของทั้ง สาม เคอเอ๋อข้าจะให้ซานเตาพาเจ้ากับเทียนหวู่และทุกคนหนีไป ส่วนข้าจะลากถ่วงพวกมันเอาไว้เพื่อเปิดโอกาสให้พวกเจ้า จากนั้นข้าค่อยหาโอกาสติดตามไปสมทบกับพวกเจ้าภายหลัง เผชิญหน้ากับเซียนอมตะสเพนเก้าทันสองคนกระทั่งต้วนหลิงเทียนยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกดดัน เพราะดูทรงแล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะจัดการทั้งสองหรือเข่นฆ่าพวกมันได้ แต่ถ้าแค่ลากถ่วงพวกมันเอาไว้แล้วหลังจากนั้นค่อยหาโอกาสหนีไปแม้โอกาสที่ว่าจะริบหรี่ก็แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มี ดังนั้นตอนนี้เขาจึงเลือกที่จะส่งเสียงกล่าวนัดแนะกับเคอเอ๋อว่าจะให้ซานเตาพาทุกคนหนีไปก่อน พี่เทียน ได้ยินเสียงผ่านพลังที่ส่งมาของต้วนหลิงเทียนเคอเอ๋อที่เหม่อมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาอ่อนโยนอบอุ่นด้วยความสุขความยินดีที่ได้เจอต้วนหลิงเทียนมาตั้งแต่แรก ในที่สุดก็ดึงสติกลับคืนและคิดจะส่งเสียงผ่านพลังกล่าวบอกอะไรกับต้วนหลิงเทียน ทว่าต้วนหลิงเทียนกลับส่งเสียงผ่านพลังกล่าวขัดขึ้นมาเสียก่อนเคอเอ๋อเจ้าไม่ต้องห่วงให้พวกมันร้ายกาจแค่ไหน แต่ถ้าเรื่องเอาตัวรอดข้าเชื่อว่าข้าทำได้ เจ้ารีบนัดแนะกับเทียนหวู่และคนอื่นๆเถอะว่าให้รอจังหวะให้ดีถึงเวลาข้าจะลงมือให้สัญญาณ ซานเตาจะได้พาพวกเจ้าหนีไปทันที หลังส่งเสียงผ่านพลังกล่าวบอกเคอเอ๋อจบต้วนหลิงเทียนก็รีบส่งเสียงผ่านพลังไปนัดแนะกับซานเตาเรื่องให้อีกฝ่ายพาทุกคนหลบหนี นายท่านท่านมั่นใจหรือ แม้เฉินอี้หรูจะรู้ดีว่าในเวลาแบบนี้ไม่ควรถามเรื่องดังกล่าวแต่มันก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวว่าถามออกมาด้วยความเป็นห่วง หากจะกล่าวว่าตอนแรกที่มันยอมติดตามรับใช้ต้วนหลิงเทียนเพราะคำสาบานล่ะก็ ตอนนี้มันติดตามรับใช้เพราะเห็นต้วนหลิงเทียนเป็นนายจากใจ ไม่ต้องกล่าวถึงพลังฝีมือของต้วนหลิงเทียนในปัจจุบันที่มากเกินพอจะเป็นนายของมันทว่าแต่ไหนแต่ไรต้วนหลิงเทียนไม่เคยเห็นมันเป็นคนนอกกระทั่งยอดสมบัติสวรรค์ล้ำค่ายังมอบให้ทั้งหมดมากพอแล้วที่ต้วนหลิงเทียนจะได้ใจภักดีทั้งหมดของมันไป ข้าคงไม่อาจบอกเจ้าได้ว่ามั่นใจเต็มสิบส่วนแต่ถ้าหกถึงเจ็ด ส่วนละพอไหว ถึงต้วนหลิงเทียนจะตอบไปแบบนั้นแต่อันที่จริงเขามั่นใจแค่ราวๆสองถึงสามส่วนเท่านั้น ทั้งหมดเพียงแค่ให้เฉินอี้หรูวางใจ นายท่านมั่นใจถึงหกถึงเจ็ดส่วนหรือ เป็นธรรมดาว่าหลังได้ยินคำของต้วนหลิงเทียนแม้จะยังกังวลแต่เฉินอี้หรูก็โล่งใจขึ้นไม่น้อยนายท่านขอท่านจงมั่นใจข้าจะพาทุกคนหลบหนีออกไปให้พ้นและพาทั้งหมดกลับไปส่งถึงระนาบเซียนอย่างปลอดภัย เอาล่ะ ด้วยมีคำยืนยันจากเฉินอี้หรูต้วนหลิงเทียนก็วางใจไปเปราะหนึ่ง ฟุบฟุบฟุบ หากทว่าแทบจะเป็นเวลาเดียวกันกับที่ต้วนหลิงเทียนรู้สึกโล่งใจไปเปราะหนึ่งเขาพลันได้ยินเสียงแหวกฝ่าสายลมดังขึ้นทีรัวดึงดูดความสนใจเขาไปทันที และเมื่อหันมองไปตามเสียงเขาก็อดไม่ได้ที่จะหน้าเปลี่ยนสี เพราะผู้ที่ก่อให้เกิดเสียงแหวกฝ่าสายลมดังกล่าวเป็นเหล่าเซียนอมตะสะเพนเจ็ดทันและแปดทันของนิกายคุนหม่างและด่านเก้าเซียน พวกมันได้แยกย้ายกระจายตัวออกไปปิดล้อมกลุ่มต้วนหลิงเทียนเอาไว้ ระยำ เห็นฉากนี้สีหน้าต้วนหลิงเทียนไหนเลยยังอดเปลี่ยนสีไปไม่ได้ เพราะเขาเองก็มีคิดไว้แล้ว ว่าถ้าเกิดพวกนิกายคุนหม่างกับด่านเก้า เซียนที่เหลือยังไม่เคลื่อนไหวต่อให้เขาต้องปะทะกับชิงเย่และเทียนหมิงแต่อย่างน้อยๆก็น่าจะลากถ่วงพวกมันได้นานมากพอให้ทุกคนหนีไป ทว่าผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดกลับเกิดขึ้นแล้วจริงๆพวกมันกลับให้คนมาปิดล้อมคนของเขาเอาไว้ตั้งแต่แรก เมื่อพวกมันทำแบบนี้ก็เท่ากับตัดหนทางรอดของทุกคนไปทันที เรียกว่าสีหน้าต้วนหลิงเทียนมืดลงปานจะคั้นได้เป็นน้ำหมึก อันใดต้วนหลิงเทียนข้าเพียงคิดสั่งคนให้ลงมือล้อมไว้เพียงเพราะไม่อยากให้เจ้าหลบหนีเท่านั้น นี่เจ้าคงมิใช่กำลังคิดจะลากถ่วงพวกเราเพื่อสร้างทางรอดให้สหายของเจ้าอยู่หรอกนะ เห็นสีหน้ามืดลงของต้วนหลิงเทียนบรรพบุรุษชิงเย่พลันถามออกมาด้วยรอยยิ้ม และฟังจากคำพูดของมันก็เผยให้รู้ว่าเรื่องสั่งให้เซียนอมตะสะเพนเจ็ดทันและแปดทันของสองขุมพลังแยกย้ายกันไปปิดล้อมพื้นที่ไม่พ้นเป็นความคิดของมัน บรรพบุรุษชิงเย่เชื่อหรือไม่ว่าก่อนข้าจะสู้กับเจ้า ข้าสามารถฆ่าคนในขุมพลังของเจ้าได้หมด ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกเสียงเย็นแววตายังทอประกายแหลมคมเรืองขึ้นมาวูบหนึ่ง ข้าย่อมเชื่อว่าเจ้าทำได้ ได้ยินคำของต้วนหลิงเทียน บรรพบุรุษชิงเย่ไม่ได้มีโมโหอะไรเพียงกล่าวออกด้วยน้ำเสียงสงบแต่หากเจ้ากล้าลงมือเข่นฆ่าคนของข้า พี่หมิงที่อยู่ข้างๆข้าก็ยินดีที่จะลงมือฆ่าคนของเจ้าให้หมดก่อนจะมาช่วยข้าจัดการกับเจ้าเหมือนกัน สัว กล่าวจบคำจิตสังหารอำมหิตก็เริ่มแผ่ซ่านออกมาจากร่างบรรพบุรุษชิงเย่อย่างน่ากลัว วูบ สีหน้าต้วนหลิงเทียนเปลี่ยนไปอีกครั้งพลังในร่างเริ่มโคจรพุ่งพล่านก่อนที่จะปะทุลุกโชนขึ้นมาท่วมกายก่อนที่จะอุบัติวงวนพลังดูดรั้งหนึ่งขึ้นห้อมล้อมทั่วร่างในชั่วพริบตาดูดกลืนพลังวิญญาณฟ้าดินโดยรอบจนสาบสูญไปชั่วขณะ ทันใดนั้นพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดในร่างก็ถูกเพิ่มพูนด้วยความเร็วสูงยังพวยพุ่งพุ่งขึ้นถึงจุดสูงสุดเท่าที่จะเพิ่มพูนได้ ต้วนหลิงเทียนเวทพลังสนับสนุนของเจ้านับว่าเลิศล้ำนักให้ข้ากับพี่หมิงได้รับทราบพลังของมันสักคราเถอะ แทบจะเป็นเวลาเดียวกันกับที่ต้วนหลิงเทียนใช้ปฐมเวทกลืนกินออกมาบรรพบุรุษชิงเย่ก็ตะโกนออกมาอย่างประจวบเหมาะ และเมื่อมันตะโกนจบคำพลังมหารที่เตรียมพร้อมอยู่ในร่างก็ระเบิดประตูออกมาอย่างน่าพรั่นพรึง มวลพลังของมันดั่งทานเชี่ยวทะลักลักล้นออกมาราวทำนบกั้นน้ำทลายเพิ่มพูนพลังสภาวะขึ้นอย่างยากจะหยุดยั้ง ฟูม พร้อมกันกับที่ทั่วร่างชิงเย่ปราดพลังเร่งเร้าด้านเทียนหมิงเองก็ปะทุเร่งเร้าพลังต่อสู้ออกมาเช่นกัน กระทั่งไอพลังทั่วร่างเทียนหมิงยังแลดูไม่ต่างใดกับอสรพิษที่กำลังเลื้อยพันไปทั่วร่างพันให้ผู้คนอดขนลุกเกลียวไม่ได้ กลิ่นไอพลังที่เปล่งออกมาจากร่างผู้เฒ่าเทียนหมิงก็มีความแข็งแกร่งแทบไม่ต่างอะไรจากบรรพบุรุษชิงเย่แม้แต่น้อย จากเรื่องนี้เผยให้รู้ชัดว่าพลังฝีมือของทั้งคู่สมควรเท่าเทียมกัน คลื่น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  ด้วยเซียนอมตะสะเพนเก้าทันสองคนปะทุพลังออกมาอย่างพร้อมเพรียงมวลพลังมหาศาลย่อมเคี่ยวกรำความว่างเปล่าหนักหนาแล้วเรียกว่าความว่างเปล่าโดยรอบเริ่มสถานสะเทือนอย่างหนักเสียงแตกออกของอากาศดังระงมขึ้นทียิบก่อเกิดเป็นลมสลาตันซัดกวาดออกไปโดยรอบอย่างรุนแรงณนี่น่าหรือพลังของเซียนอมตะสะเพนเก้าทัน สัมผัสได้ถึงสายลมกันโชคแรกที่ตีปะทะใบหน้าผู้ชมมากมายได้แต่หยีตาหลบลมทั้งเร่งรุดล่าถอยออกไปจ้าละวัน เพียงเพราะอาศัยแค่สายลมที่กรรโชกมาตีปะทะเข้าร่างพวกมันก็ตระหนักได้ถึงความแข็งแกร่งอันน่าสะพรึงกลัวของเซียนอมตะสะเพนเก้าทันชัดเจน เรียกว่าไม่ต้องลงมือใดๆอาศัยแค่เร่งเร้าพลังขึ้นมากก็มีอานุภาพขู่ขวัญผู้คนแล้ว พี่เทียน หากทว่าในขณะที่สถานการณ์ถูกเร่งเร้าถึงขีดสุดการปะทะแตกหักพร้อมอุบัติขึ้นได้ทุกเมื่ออยู่ๆพลันมีเสียงไพเราะหนึ่งดังขึ้น เสียงนี้ราวกับมีเวทมนต์ก็ไม่ปานแม้จะไม่ได้ดังอะไรมากมายหากแต่กังวานเข้าหูทุกผู้คนอย่างชัดเจนพานให้ใจของทุกคนอดไม่ได้ที่จะสั่นไหวเต้นไปไม่เป็นจังหวะครู่หนึ่ง เนื่องเพราะยามเมื่อเสียงนี้ดังขึ้นสุรเสียงสำเนียงใดคล้ายถูกปิดกั้นเสียงอื่นในหูพวกมันกลายเป็นเงียบลงอย่างพิศวง เป็นผู้ใดกัน ในขณะที่กำลังตื่นตระหนกกับเสียงไพเราะดังกล่าวสายตาของทุกผู้คนก็หันไปมองทางต้นเสียงทันที ที่นั่นปรากฏร่างสตรีองค์นางหนังหึงหนางลอยร่างกลางหาวชวนให้ทุกสายตาบังเกิดความประทับใจอย่างบอกไม่ถูก สตรีนางนั้นเพียงลอยร่างอยู่เฉยๆกลับให้ความรู้สึกบริสุทธิ์ทั้งอ่อนโยนคล้ายหมอกควันอันเลือนรางมิอาจจับต้อง พานให้สรรพสิ่งโดยรอบคล้ายเป็นส่วนเกินไปในพริบตาความสนใจของทุกคนได้แต่หยุดอยู่ที่นางหมดสิ้น ต่างมองนางเป็นสายตาเดียวกัน ขณะเดียวกันทุกคนพลันพบได้ทันที ว่าสายตาของสตรีนางนั้นเพียงมองจ้องไปยังร่างต้วนหลิงเทียนไม่วางทำราวกับในโลกคงเหลือเพียงต้วนหลิงเทียนเพียงผู้เดียวเท่านั้น พริบตานี้บุรุษหลายคนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกอิจฉาขึ้นมาจับใจ พวกมันกระทั่งลืมเลือนไปด้วยซ้ำว่าสุรเสียงเมื่อครู่มีพลังอำนาจขนาดไหน ปล่อยให้ข้าจัดการเอง ข้าเองก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าพวกมันจะฆ่าพวกเราทั้งหมดอย่างไร หลังจากที่เคอเอ๋อเรียกหาต้วนหลิงเทียนแล้วว่าเคอเอ๋อก็กล่าววาจาออกมาสืบต่อทันที เคอเอ๋อ ต้วนหลิงเทียนถึงกับตกตะลึงอึ้งไปชั่วขณะ เขาไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าอยู่ๆเคอเอ๋อจะกล่าวเรียกเขาและบอกให้เขาปล่อยเซียนอมตะสะเพนเก้าทันทั้งสองให้นางจัดการเอง กระทั่งฟังจากวาจาของนางแล้วทำร้าวว่ากับนางสามารถจัดการเซียนอมตะเสพลเก้าทันทั้งสองได้ด้วยตัวคนเดียว เคอเอ๋ออย่างเหลวไหลพวกมันเป็นเซียนอมตะสะเพนเก้าทัน หลังตะลึงอึ้งไปครู่หนึ่ง ต้วนหลิงเทียนที่ดึงสติกลับมาได้ก็เร่งส่งเสียงตะโกนกล่าวเตือนออกไปทันที คำที่เขาตะโกนผ่านพลังไปเป็นเพราะเขาคิดว่าที่เคอเอ๋อกล่าวออกมาแบบนี้เพราะนางยังไม่รู้จักเซียนอมตะสะเพนเก้าทันดี ฟุบ อย่างไรก็ตามแทบจะเป็นเวลาเดียวกับที่เสียงต้วนหลิงเทียนดังจบคำร่างเคอเอ๋อพลันอันตรธานหายไปกับสายลมราวกับตัวนางได้สาบสูญไปในความว่างเปล่าต่อหน้าต่อตาต้วนหลิงเทียน อะไรกันเป็นไปได้ยังไง เมื่อเห็นเต็มสองตาว่าร่างเคออยู่ๆก็หายไปในอากาศต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะตะลึงอึ้งไป นั่นเพราะต่อให้เป็นเซียนอมตะสเพนเก้าทันชนชั้นสุดยอดฝีมือใช้ออกด้วยพลังสูงสุดก็ไม่มีทางอันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตาเขาได้ ฟุบ ท่ามกลางสายตาของทุกคนความว่างเปล่าเบื้องหน้าบรรพบุรุษชิงเย่กับผู้เฒ่าเทียนหมิงพลันปรากฏร่างงามค่อยๆก่อตัวขึ้นไม่นานทุกคนก็เห็นรูปร่างหน้าตาของร่างที่ว่าชัด พวกมันจำได้ทันที ว่านี่คือสตรีที่เพิ่งทำให้พวกมันไม่อาจละสายตา นี่มัน เป็นไปได้ยังไง เร็ว เราเซียนอมตะสเพนแปด ทันทั้งหลายอดไม่ได้ที่จะบังเกิดความรู้สึกตื่นตาตื่นใจเหลือใดจะกล่าว นั่นเพราะในสายตาของพวกมันสตรีที่พวกมันกำลังมองจ้องอยู่นั้นยังคงอยู่ที่เดิมทว่าอยู่ๆอีกฝั่งกลับปรากฏร่างเดียวกันขึ้นจากความว่าง อีกทั้งพอมองร่างก่อนหน้าให้ดีก็พบว่ามันหายไปแล้ว พวกมันรู้ได้ทันทีว่านี่เป็นเพราะความเร็วของสตรีดังกล่าวมันสูงเกินกว่าที่สายตาพวกมันจะมองตามได้ทันถึงได้เห็นภาพติดตากับร่างจริงได้แบบนี้ วูบวูบ ส่วนอีกด้านเมื่อเห็นสตรีที่ราวกับจะผุดโผล่ขึ้นจากความว่างเปล่าไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษชิงเย่หรือผู้เฒ่าเทียนหมิงหน้าก็เปลี่ยนสีไปทันทีสายตาที่ใช้มองสตรีเบื้องหน้าก็ทำราวพบผ่านพูดผีกลางวันแสกๆเพียงเพราะความเร็วของสตรีเบื้องหน้ามันสูงเกินกว่าที่สายตาพวกมันจะแลเห็น เรื่องนี้หมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าความเร็วของสตรีนางนี้ได้ก้าวข้ามขอบเขตเซียนเอ็มตสพลก้าวทันไปแล้ว แย่แล้ว หลังจากได้เห็นสตรีนางนั้นมาปรากฏตัวตรงหน้ากระทั่งค่อยๆยื่นมือเล็กๆและดูบอบบางขึ้นมาจนแขนเสื้อเลิกขึ้นอย่างไม่รีบไม่ร้อน ใบหน้าบรรพบุรุษชิงเย่และผู้เฒ่าเทียนหมิงถึงกับซีดไปไร้สีเลือดพวกมันเร่งรุดหยิบสิ่งที่พวกมันไม่ตั้งใจออกมาแต่แรกทันทียอดสมบัติสวรรค์ แต่ตอนนี้ดูเหมือนมีเพียงยอดสมบัติสวรรค์เท่านั้นที่ทำให้พวกมันรู้สึกปลอดภัย สาเหตุที่ไฉนพวกมันไม่คิดใช้ยอดสมบัติสวรรค์แต่แรกล้วนเป็นเพราะว่า ถึงพวกมันจะเอายอดสมบัติสวรรค์ออกมาไม่พ้นต้องถูกต้วนหลิงเทียนฉกไปด้วยวรยุทธ์เซียนอมตะผีสางนั่นแน่นอนไหนเลยจะต่างจากตัดชุดแต่งงานให้ต้วนหลิงเทียน เมื่อคิดได้แบบนั้นพวกมันจึงไม่คิดใช้ยอดสมบัติสวรรค์ต่อหน้าต้วนหลิงเทียนเด็ดขาดหากยังไม่มีวิธีรับมือวรยุทธ์เซียนอมตะแปลกประหลาดนั่น ทว่าสตรีที่ราวกับจะผุดโผล่ในความว่างเบื้องหน้านางนี้กลับทำให้พวกมันบังเกิดความรู้สึกกดดันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนทำให้พวกมันลืมภัยคุกคามจากวรยุทธ์เซียนอมตะผีสางที่ใช้ช่วงชิงอาวุธของผู้อื่นไปหมดสิ้น และสตรีที่ราวกับจะผุดโผล่ขึ้นกลางความว่างเปล่าเบื้องหน้าบรรพบุรุษชิงเย่กับผู้เฒ่าเทียนหมิงก็ไม่ใช่ใครระอื่นเป็นเคอเอ๋อนั่นเอง พวกเจ้าคิดฆ่าพวกเราฆ่าไม่สน แต่คิดฆ่าพี่เทียนพวกเจ้าทำไม่ได้ เคอเอ๋อมองไปยังเซียนอมตะสะเพนเก้าทันตรงหน้าด้วยสายตาเฉยเมยน้ำเสียงยังเยียบเย็นลงผ่านให้ผู้คนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสมือนติดอยู่ในห้องน้ำแข็งใต้ดินกระทั่งติดอยู่ในโลกน้ำแข็ง ขวับ เสียงเคอเอ๋อดังจบคำมือเรียวหยกที่ค่อยๆยื่นออกมาจากแขนเสื้อก็สะบัดไปยังความว่างเบื้องหน้าเบาๆตามอำเภอใจ แม้เสียงสะบัดมือจะไม่ได้ดังอะไรแต่หลังจากนั้นกลับบังเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะหลังเสียงสะบัดมือของเคอเอ๋อดังขึ้นมือที่ยื่นออกมาจากใต้แขนเสื้อของเคอเอ๋อก็คล้ายจะแปรเปลี่ยนไปเป็นดวงตะวันเปล่งแสงสว่างสีขาวออกมาอย่างเจิดจ้า สัววะ แสงขาวเริ่มสว่างไสวออกไปทั่วอาณาบริเวณ กระทั่งสายตาของต้วนหลิงเทียนยังถูกทำลายไปชั่วขณะ ไม่ ไม่ เสียงกรีดร้องสองสำเนียงดังขึ้นพร้อมเพรียงผ่านให้หัวใจทุกคนเต้นไปไม่เป็นจังหวะ เพราะไม่ว่าใครเมื่อฟังแล้วก็สามารถบอกได้ทันที นั่นเป็นเสียงบรรพบุรุษชิงเย่กับผู้เฒ่าเทียนหมิง นั่นมันพลังอะไรกันแน่ ต้วนหลิงเทียนที่สองตาเสมือนจะพร่าไปเพราะแสงสว่างสีขาวจังหวะนี้อดไม่ได้ที่จะสถานอยู่ในใจ หลังจากนั้นไม่นานต้วนหลิงเทียนก็พบว่าแสงสีสว่างขาวเบื้องหน้าค่อยๆจางหายไป เขายังรีบมองจ้องไปยังตำแหน่งที่เคอเอ๋อและเซียนอมตะเสพลเก้าทันทั้งสองลอยอยู่ก่อนหน้าทันที นี่มัน เท่าที่ต้วนหลิงเทียนเห็นในสามร่างนั้นคงเหลือเพียงร่างเดียวเท่านั้นที่ลอยอยู่และนั่นก็คือภรรยาเขาเคอเอ๋อ สำหรับเซียนอมตะสะเพนเก้าทันทั้งสองก่อนหน้าได้อันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอยแล้ว ทว่าในสถานที่เดิมที่เคยมีร่างพวกมันลอยตัวอยู่กลับปรากฏยอดสมบัติสวรรค์สองชิ้นลอยล่องอยู่กลางอากาศเป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าพวกมันทั้งสองเคยมีตัวตนอยู่จริง ฟุบฟุบ เคอเอ๋อเพียงสะบัดแขนเสื้อเล็กน้อยยอดสมบัติสวรรค์ทั้งสองชิ้นก็ราวกับได้รับชีวิตพวกมันลอยมาหาเคอเอ๋ออย่างว่าง่ายสุดท้ายก็ถูกนางเก็บไป สองเซียนอมตะสะเพนเก้าทันตายแล้ว นี่มัน สวรรค์ล้อกันเล่นหรือไรนั่นมันเซียนอมตะสะเพนเก้าทันสองคนกระทั่งยังถือครองยอดสมบัติสวรรค์ในมือทั้งคู่ เหล่าเซียนอมตะเสเพลแปดทันกับเจ็ดทันย่อมคืนสติก่อนใคร หลังพวกมันรู้สึกตัวเมื่อมองไปยังเคอเอ๋ออีกครั้ง ดวงตาของพวกมันก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัวสยดสยองทำราวกับได้เห็นสัตว์ประหลาดอันน่าสะพรึงกลัว หากพวกมันไม่ได้มาเห็นกับตาตัวเองต่อให้บีบคอพวกมันให้ตายพวกมันก็คงไม่มีทางเชื่อว่าเรื่องพันนี้จะเป็นเรื่องจริงไปได้ เซียนอมตะสะเพนเก้าทันสองคนที่มียอดสมบัติสวรรค์ในมือกลับสลายหายไปทันทีเพียงแค่บังเกิดแสงสว่างวาบขึ้นเท่านั้น สุดท้ายก็เหลือแต่ยอดสมบัติสวรรค์ทั้ง สอง ท่านบรรพบุรุษ ท่านบรรพบุรุษ ตอนนี้เองคนของนิกายคุณหมากับด่านเก้าเซียนก็มีเหล่าเซียนอมตะสะเพนมากมายยกมือขึ้นก่อนที่ในมือจะปรากฏไข่มุกวิญญาณขึ้นทว่าไข่มุกดังกล่าวได้แตกสลายเป็นเสี่ยงๆไปแล้ว นี่คือไข่มุกวิญญาณของท่านบรรพบุรุษ ท่านบรรพบุรุษตายแล้วจริงๆตอนแรกคนของนิกายคุณหม่างกับด่านเก้าเซียนก็ไม่คิดว่าบรรพบุรุษทั้งสองจะตกตายไปแล้วเพียงคิดว่าทั้งคู่อาจจะแค่หลบหนีไปอะไรแบบนั้น สำหรับยอดสมบัติสวรรค์ทั้งคู่อาจไม่มีเวลาแม้กระทั่งเรียกมันกลับคืน อย่างไรก็ตามพอได้เห็นเศษซากไข่มุกวิญญาณในมือความหวังสุดท้ายในใจของพวกมันก็ดับลงทันที บรรพบุรุษของพวกมันตายแล้วจริงๆ ตกตายด้วยฝีมืออันน่าสะพรึงกลัวของสตรีนางนั้น เกินไป นางจะร้ายกาจเกินไปแล้ว ให้ตายเถอะสตรีนางนี้ที่แท้เป็นผู้ใดกันแน่ไฉนนางถึงฆ่าได้กระทั่งเซียนอมตะสะเพนเก้าทัน แถมนางมิได้ฆ่าเซียนอมตะสะเพนเก้าทันธรรมดาแต่นางฆ่าเซียนอมตะสะเพนเก้าทันสองคนที่ถือยอดสมบัติสวรรค์ในมือ เหล่าผู้คนที่เพิ่งรู้สึกตัว ตอนนี้สีหน้าแววตาเผยความแตกตื่นไม่น้อยพากันมองเคอเอ๋อด้วยสายตาทำราวกับเห็นผี พี่สาวเคอเอ๋อ หานเฉวียนนี่เองก็มองเคอเอ๋อด้วยความประหลาดใจถึงก่อนหน้าตอนเคอเอ๋อวูบร่างเข้าสู่แดนลับต่างสวรรค์ นางจะตระหนักได้ว่าเคอเอ๋อสมควรซุกซ่อนพลังอันยิ่งใหญ่เอาไว้ กระทั่งมาได้ยินเฟิ่งเทียนหวู่และคนอื่นๆกล่าว นางก็ยิ่งเชื่อมั่นว่าพี่สาวเคอเอ๋อของนางไม่ธรรมดา เพียงแต่นางไม่เคยรู้เลยว่าพี่สาวเคอเอ๋อของนางจะไม่ธรรมดาถึงขนาดนี้กระทั่งพลังความแข็งแกร่งถึงกับอยู่เหนือสามัญสำนึกของนางอย่างสิ้นเชิง นั่นมันเซียนอมตะสะเพนเก้าทันเชียวนะ กระทั่งยังเป็นเซียนอมตะสะเพนเก้าทันที่มียอดสมบัติสวรรค์อีกด้วย ทว่ากลับตกตายคามือพี่สาวเคอเอ๋อของนางในชั่วพริบตา หมายความว่าตอนนี้พลังของพี่สาวเคอเอ๋อยังเหนือกว่าพี่ใหญ่หลิงเทียนอีกน่าสิ พอหานเฉวียนนี่นึกถึงจุดนี้ก็อดไม่ได้ที่จะหันขวับไปจับจ้องต้วนหลิงเทียน และตอนนี้ต้วนหลิงเทียนที่ลอยร่างอยู่ไกลๆก็กำลังเหม่อมองเคอเอ๋อจนตาลอย นาง ใช่เคอเอ๋อแน่หรือ เรียกว่าสายตาต้วนหลิงเทียนที่เหม่อมองเคอเอ๋ออยู่ฉายแววสับสนไม่น้อย เพราะเขารู้สึกว่าร่างคุ้นตาเบื้องหน้าคล้ายไม่ใช่คนที่เขารู้จัก ทว่าเมื่อได้สบกับสายตาอ่อนโยนดั่งสายธารของร่างบางเบื้องหน้าที่มองมาด้วยยอความรักก็ทำให้ต้วนหลิงเทียนรู้ได้ทันที นางยังคงเป็นเคอเอ๋อคนเดิมของเขา ว่าแต่พลังของเคอเอ๋อมันเพิ่มสูงขึ้นขนาดนี้เชียวเหรอ เมื่อยืนยันได้แล้วว่าเคอเอ๋อยังไม่ได้เปลี่ยนไปเป็นคนอื่นและมีแต่พลังฝีมือเท่านั้นที่สูงขึ้นต้วนหลิงเทียนก็อดไม่ได้ที่จะระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอกแต่เขาก็ไม่อาจไม่ตกใจ ไม่ถึงลมหายใจกลับกำจัดเซียนอมตะสะเพนเก้าทันสอง คนที่ถือครองยอดสมบัติสวรรค์ทิ้งไปได้ง่ายดายแถมพวกมันไม่แม้แต่จะต้านทานพลังเคอเอ๋อได้สักกระผีกเดียว พลังของเคอเอ๋อตอนนี้หรือจะเทียบได้กับจินเซียนบนระนาบเทวโลกแล้ว จินเซียนเซียนอมตะทอง ต้วนหลิงเทียนอย่างไรเสียก็คือผู้ที่ผ่านสมบัติสถานระดับสวรรค์ในแดนลับต่างสวรรค์แห่งนี้มาแล้วถึงสองแห่งจะมากจะน้อยก็ยังพอมีความเข้าใจระดับพลังของคนในระนาบเทวโลกอยู่บ้าง โดยทั่วไปแล้วเมื่อครึ่งเก้าเซียนอมตะขึ้นสู่ระนาบเทวโลกก็จะได้กลายเป็นเซียนอมตะสวรรค์ และความแข็งแกร่งของเซียนอมตะเสพลสามทันก็เหนือกว่าเซียนอมตะสวรรค์ขั้นแรกเล็กน้อย ส่วนเซียนอมตะสะเพนเก้าทันนั้นเรียกว่าแข็งแกร่งทัดเทียมกับเซียนอมตะสวรรค์ที่แข็งแกร่งที่สุด เหนือตัวตนขอบเขตเซียนอมตะสันยังมีตัวตนอย่าง จินเซียน จินเซียนเซียนอมตะทองแต่ขอทับศัพท์ณหลังๆชื่อมันจะยาวแล้วอะ เรียกว่าพลังอำนาจที่เข่นฆ่าเซียนอมตะสะเพนเก้าทันที่เทียบได้กับเซียนอมตะสวรรค์ชั้นยอดได้ในพริบตาแบบนี้สมควรเป็นตัวตนที่ทรงพลังในระดับจินเซียน สำหรับต้าหลัวจินเซียนนั้นแน่นอนว่าเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งอยู่เหนือ จินเซียนอีกที ถึงแม้ต้วนหลิงเทียนเองจะได้รู้จักพวกเทียนหวู่มาแล้ว ว่าพลังของเคอเอ๋อหาได้เหมือนการก่อนอีกต่อไปแต่นางทรงพลังขึ้นมาก แต่เขาก็ไม่คิดไม่ฝันเลยจริงๆว่าเคอเอ๋อจะทรงพลังขึ้นถึงขั้นนี้ เพราะนี่มันอยู่เหนือจินตนาการของเขาไปแล้ว หากไม่ได้มาเห็นกับตาพูดให้ตายเขาก็ไม่เชื่อ พี่สาวเคอเอ๋อ กระทั่งเฟิ่งเทียนหวูเองแม้จะเคยเห็นพลังฝีมือของเคอเอ๋อในมรดกสถานต้าหลัวจินเซียนมาแล้ว แต่นางก็ไม่คิดไม่ฝันว่าพลังของเคอเอ๋อจะเหนือล้ำยิ่งกว่าเซียนอมตะเสพลเก้าทันแบบนี้ เคอเอ๋อ นี่มัน จังหวะนี้กระทั่งการหรูเยี่ยนกับมู่อีอีก็ถึงกับต้องตะลึงงัน พวกนางเองก็ไม่คิดไม่ฝัน เคอเอ๋อจะทรงพลังได้ถึงขนาดนี้ นั่นมันเซียนอมตะสะเพนเก้าทันนะเป็นดั่งตัวตนสูงสุดในระนาบโลกียะ แต่ตอนนี้ตัวตนดังกล่าวกับตายด้วยน้ำมือเคอเอ๋อในชั่วพริบตา